สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงประโยชน์ของ Radish นะคะ Radish เป็นพืชเมืองหนาวนะคะ คล้ายๆกับหัวไชเท้าบ้านเรานั่นเองนะคะ แต่ว่า Radish เขาจะเล็กกว่า แล้วก็มีเปลือกนะคะ มีผิวของเขาเป็นสีแดงนะคะ มีความเป็นอายุสั้นนะคะ พืชชนิดนี้นะคะ แต่ว่าจะมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ต้นของ Radish เนี่ยจะมีลักษณะเป็นพุ่มใบเล็กๆนะคะ ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็มีก้านสีเขียวนะคะ แล้วก็มีใบเรียวนะคะ เป็นลักษณะใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผลของเขานะคะ หรือว่ารากของเขาหัวของเขานะคะ ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ เปลือกของ Radish ก็จะมีความเรียบ แล้วก็มีผิวสีแดงนะคะ แดงอมชมพูประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื้อด้านในนะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ เนื้อก็คล้ายๆหัวไชเท้าเลยค่ะ มีรสชาติเผ็ดเผ็ดฉุนๆนะคะ กลิ่นประมาณไม่เชิงพริกไทย แต่ว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถที่จะเอามารับประทานสดได้นะคะ สามารถที่จะเอามาใส่สลัดได้ ทำเมนูต่างๆได้ จะมายำ หรือว่าจะ จัดแต่งจานอาหาร หรือว่าเอามาทำแกงจืดก็ได้นะคะ Radish เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่นำไปประกอบอาหารในลักษณะอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ Radish มีประโยชน์ให้คุณค่าทางอาหารมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมีแคลเซียมนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงมาก แล้วก็ช่วยบำรุงฟันและกระดูกให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ฟันที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังช่วยเผาผลาญธาตุเหล็กได้ดีอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบทาน Radish นะคะ มีประโยชน์แบบนี้นะคะ ส่วนประโยชน์ขั้นต่อไปนะคะ ก็คือมีธาตุฟอสฟอรัสเยอะเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ วิตามินซีสูง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มันจะไป ช่วยสร้าง คอลลาเจนให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนั่นเองนะคะ หลายคนก็คงรู้แล้วนะคะว่าวิตามินซีของเราที่หลายๆคนรู้จักกันก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยนั่นเองนะคะ เป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต มีทั้งวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังมีไฟเบอร์อีกด้วยนะคะ เป็น เส้นใย เป็นกากใยอาหารนะคะ ที่ช่วยทำให้ขับถ่ายได้สะดวกนั่นเองนะคะ ไฟเบอร์ก็หลายๆคนคงจะทราบกันแล้วว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดโรคหัวใจต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยดักจับไขมันนะคะ การที่ เราทานอะไรที่มีสารไฟเบอร์หรือว่ามีกากใยเยอะๆนะคะ อย่างเช่น Radish ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เป็นผักอีกอย่างหนึ่งที่ ปลูกที่เมืองไทยก็ขึ้นนะคะ แต่ว่า ส่วนมากก็จะปลูกในเมืองหนาวก็จะขึ้นได้ดีมากๆนะคะ Radish เป็นผักที่ปลูกง่ายในตระกูลผักต่างๆนะคะ Radish เป็นผักที่ปลูกง่ายที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ นี่ก็คือเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Radish นะคะ ก็เอามาฝากกันวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Coming on for Bournemouth. Steve Cook, who've been at the heart of quite a few things in this first.